ช่วงฤดูหนาวนะคะ จะปลูกหอมแดงดีมาก ช่วงนี้อากาศเย็นอากาศหนาวนะคะ หาหอมแดงมาปลูกกันค่ะ ขยายพันธุ์ได้ดีมากเลย เราปลูกไว้ทำพันธุ์ก็ช่วงฤดูนี้แหละค่ะ การให้ปุ๋ยหอมแดงก็ให้ปุ๋ยหมักจากเศษอาหารค่ะ ถ้าใครไม่มีปุ๋ยหมักจากเศษอาหารก็ให้ปุ๋ยคอกได้นะคะ อัตราส่วนการใช้ สอง ช้อนโต๊ะค่ะ สอง สัปดาห์ต่อครั้ง ถ้าดินในกระถางยุบนะคะ เราก็ใช้ดินปรุงปลูกที่เราผสมนั่นแหละค่ะ เติมหน้ากระถางลงไปนะคะ และก็บำรุงด้วยน้ำหมักปลาทะเลนะคะ สูตรเข้มข้น ซึ่งแม่มะลิซ้อนได้ทำแล้วก็มาใช้กับหอมแดงค่ะ อัตราส่วนการใช้ สอง ช้อนโต๊ะต่อน้ำ ห้า ลิตร
ให้ราดรดทุกๆเจ็ดวันค่ะ และทุกๆห้าวันก็ราดรดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยจะช่วยย่อยธาตุอาหารในดิน ทำให้หอมแดงดูดซึมไปใช้ แล้วก็จะทำให้ลำต้นของหอมแดงแข็งแรงแล้วก็โตเร็ว